ใส่เงินในกระเป๋าสตางค์แบบนี้ปังที่สุดค่ะ วันนี้ขออนุญาตแอบเปิดกระเป๋าสตางค์ของตัวเองให้ดูนะคะ ถ้าจะให้ปังที่สุดนะคะ เอาเงินใส่เข้าในกระเป๋าสตางค์ให้ด้านหัวใส่เข้าไปด้านใน แล้วให้ใบละ 1,000 นะคะ อันนี้ยึดจากหลักโลโก้นะคะ พอดีรุ่นนี้เป็นรุ่น crossbody ที่ส่วนตัวใช้อยู่นะคะ ให้เอาบริเวณด้านหัวใส่เข้าไปแล้วนะคะ เอาจำนวนเงินที่มากที่สุดไว้ที่บริเวณด้านหลังสุดนะคะ แล้วก็ให้เรียงจำนวนเงินที่น้อยที่สุดอย่างใบนี้ก็เป็นใบ 500 บาทนะคะ แล้วก็ใบละ 100 บาท ใบละ 50 บาทอยู่ตรงไหนเอ่ย ใบละ 50 บาทนะคะ เรียงขออนุญาตใบละ 50 บาท แล้วก็ใบละ 20 บาท ให้เรียงแบบนี้นะคะ เป็นวิธีการเรียงเงินที่ปังที่สุดค่ะ อันนี้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย แล้วก็ตามศาสตร์ญี่ปุ่นด้วยนะคะ เรียงแบบนี้ถึงจะปังที่สุด ขออนุญาตแอบให้ดูด้านในของกระเป๋าสตางค์นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นแม่นางกวักนะคะ ก็จะมียันพลังตัวเลขไม่แน่ใจเห็นชัดเจนไหม แล้วก็ยันคาถาด้วยนะคะ ซึ่งก็จะเต็มความเป็นมงคลในทุกจุด แล้วก็ขออนุญาตอันนี้เป็น บัตรประชาชนนะคะ ให้ใช้เรียงแบบนี้ถ้าใครมีบัตรเครดิตก็จะเอาไว้ที่โซนด้านล่างนะคะ เพื่อให้ปังที่สุด อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับการใส่เงินเข้าไปในกระเป๋าสตางค์ขออนุญาตให้ดูช่องนี้อีกช่องหนึ่งนะคะ ช่องนี้รุ่นนี้ใส่โทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะคะ ค่ะ ใครที่ใส่เงินในกระเป๋าสตางค์ถ้าอยากให้ปังนะคะ ก็ใช้เคล็ดลับนี้ได้เลยค่ะ